นี้เราออกงานคู่กันแฟนคลับเขาต้องเลิกบ่นแล้วนะ
เขารู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับเขาบ่นอะไรไว้
เออแฟนคลับเขาไปบ่นเอาไว้นะ
เขาบนด้วยเหรอ
บนว่าอะไรครับ
เขาบ่นว่าถ้าได้เห็นเอ่อการสัมภาษณ์คู่เฟรมคู่
เขาบ่นกันเลย คู่กันเนี่ย เออ
เขาจะได้ต้องรับประทานอาหาร
เขาจะ
คุณนะ
อ๋อ
เออ
เขาบ่นกันเขา
มีของมี
เขาบ่น
บ่นกัน
ของเจเน็ตนะครับ
กันด้วยเออ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่หนูหรอกพี่
เอา
เอาละเอาละเอาละ
เริ่มละ
เออเริ่มละเริ่มละ
เริ่มเลย
คือ
เริ่มเลย
มันมีประเด็นจริง
เออ
เออ
ๆหรือเปล่าไม่รู้ ก็ ทำงานคู่กันแหละครับหมายความว่าจริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พีไปโฟกัสคอนเสิร์ตด้วยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตที่มาเก๊าก็เริ่มซ้อมมาแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมประมาณครึ่งเดือนสามอาทิตย์ได้แล้วครับแล้วก็ซ้อมยาวไปอีกหนึ่งเดือนก็ช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตครับ
อ่า พี่กินนะคะ
ก็ผมผมว่า อ่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยอย่างพีพีเขาก็ไปทำคอนเสิร์ตผมก็ช่วงนี้ปล่อยเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่าทำอัลบั้มครับ
เออ เออ
เขาจะเป็นศิลปินดังแล้วค่ะพี
เอ่อ
ช่วงที่เวลาไม่ได้เจอกันมีคุยคุยกันบ้างไหมเรื่องการทำงานนั่นนู่นนี่หลังจากที่เราเคยทำงานมาด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อน
อืม
ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนไม่น้อยลง
อ่า
ใช่เออหลาย
ฮะ
เออเห็นภาพนี้แล้วก็แบบบอกว่าเป็นเออ
คนรอรอรอภาพนี้อยากเห็น moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
moment touch ใจอ่ะ
ก็วันนี้วันนี้มา
เออ
พร้อมกันแล้วครับผม
มาฮิวใจ
เออ
ฮะ
เออหิวใจ
เราเราแอบเราได้มีโอกาสได้แอบแอบอ่านบ้างไหมกับคอมเมนต์ต่างๆที่
ฮะ
ก็จริงๆได้มีมีโอกาสอ่านบ้างครับบางคนก็ส่งมาให้บ้างอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆในทีมเงี้ยเขาก็น่าจะคิดถึงแบบว่า
เข้ามา
moment แบบเหมือนที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ที่เราโฟกัสงาน
อ่า
ของแต่ละฝั่งกันมากกว่าอะไรเงี้ยผมแล้วก็
อ่ามันแค่แบบต่างต่างคนต่างยุ่ง
ใช่แล้วก็เขาเป็นศิลปินดังมากเงี้ยเขาจะทำอัลบั้มแบบ
เออ เราตัวเล็กตัวน้อยอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเรา
ตัวตัวตัวอะไรอีกแล้ว
เออ
จะใกล้เขาได้ไงอ่ะ
เอออ่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเขาเขาไม่รู้เขาจะ
เออ
อยากโดนหนูเปล่าพี่
โอ๊ยตายแล้วอ่ะอุ้ยเอาคุณศิลปินดังเขาน้อยใจ
ฮะ
ใหญ่
ค่ะ
อะไรนะฮะ
เออเขาบอกคุณเป็นศิลปินดังแล้ว
เป็นเป็นดังอะ
โอ้ยผมก็ทำเพลงครับทำเพลงปกติเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคนดูหลายหมื่นเลยผมก็
เออ เออ
ไม่กล้าคอมเมนต์หรอกครับพี่ ไม่กล้าออกความเห็นหรอกครับ
เออ
เออ แต่พอเราหลังนั้นไม่นานๆการที่มาทำงานร่วมกับหลายคนก็คิดไปไกลเหมือนกันว่าสองคนมีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
กันหรือเปล่างอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โกรธถ้าโกรธกันทุกวันอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
โกรธกันทุกวันโกรธอยู่แล้ว
เออ
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
เออ
หนูไม่อยากอยู่กับเขาด้วยละ
เออ เออ
หนูว่าจริงๆจริงๆคุยกันทะเลาะกันแล้วโกรธกันอะไรมันก็ปกติครับหมายความว่าจริงๆทุกคนก็
อ่า
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทุกรูปแบบ
อืม
ปกติบ้างไม่ปกติบ้างครับ บางเรื่องก็ไม่ปกติ
ตอนนี้ปกติไหมตอนนี้
แล้วตอนนี้มันปกติ
ฮะ
ตอนนี้
ไหม
ตอนนี้
ก็ตอนนี้ปกติครับปกติตอนนี้ปกติครับ
ปกติไหม โอเค เออ
แต่วันนี้คือสำรวมนิดนึงเนอะ
สำรวมสำรวมเพราะว่าอ่า
เข้าใจได้
ก็ เป็น guideline เราทำตัวตาม guideline ครับผม
อ่ะแล้วแล้วเวลางอนกันทะเลาะกันนี่ใครต้องเริ่มเข้าหากันยังไง เออ
พีพีจูนยังไงคะ
เออ มันจะต้องมีการจูนจิตกันนะ เออ
อ๋อปวดหัว
โอ้ปวดหัวใจละเออ
มันร้อนมากเลยค่ะอยู่ดีก็ร้อน
เออ เออ
จูนกันยังไงล่ะครับ
เออ
จริงๆก็มันก็แล้วแต่ว่าเขาร้อนเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาหมายความว่าพอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราอาจจะ
อ่า
แบบไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ พี่ว่าก็ก็คุยกันนี่แหละครับแล้วก็มีแบบว่าพี่ๆแบบ ผู้ใหญ่น่ารักน่ารักคอยแบบว่าคอยแบบ ใช่ครับ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดนั้นเลยเหรอคุณบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ตัวช่วยอะไรนะ
ตัวช่วยสานสัมพันธ์เออผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์
ผู้ยงผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์
ป้าบีเหรอครับป้าบี
ให้พวกคุณคุยกัน
อุ้ย
เป็นผู้ใหญ่เหรอฮะ
ว่าบีพี่บี
อ๋อ
พี่บี
อ๋อพี่บีพี่บีขออภัยขออภัยเป็นอันนั้นเป็น
พี่บี ให้ เออ
stage name ฮะขอโทษ
เออให้พี่บีคนเดียว
ขออภัยก็
เออ
ก็ ก็ ก็ผมผมว่าผมว่าก็ เราทำงานด้วยกันนะครับเราทำงานด้วยกันแล้วหมายถึงว่าเราก็มี
อืม
มี back office เดียวกันเลยเนี่ยมันก็มันก็เวลาเกิดเรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
แต่ด้วยเราสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมากมันน่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นไหมว่าด้วยความที่เออเราผ่านอะไรกันมาเยอะ
ครับ แล้วแล้ว
ง่ายไหม
จริงๆ
แต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง
เออ
บางบางเรื่องเข้าเข้าใจแล้วก็ก็ไปเลยก็ได้ก็มี
ง่ายค่ะ
ครับแล้วแต่เรื่อง
พีพียิ้มมันมีอะไร
ง่าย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 ๆเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
เอา
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่
ดูหน้าพีพีมันไม่มีอะไรหรอก
ง่ายหนูเข้าใจเขาทุกเรื่อง
ครับ ฮะ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจ
เอา
หลายอย่างครับ
นับหนึ่งหรือยัง
อะไรนะฮะ
นับหนึ่งนับหนึ่งหรือยังนับ
นับหนึ่งหรือ
นับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งถึงหนึ่งแสนแล้ว
ว่าอะไรครับ
เออนับหนึ่งถึงอะไรเออ
เออ เออนับหนึ่งถึงอะไร
หมายถึงว่านับหนึ่งที่จะกั้นหายใจแบบ
ที่เพลง
เออ
ฮึบอย่างเงี้ยเหรอครับหรือ
เออ
ฮะ
หนึ่งล้านหนึ่ง
นั่นๆฝั่งนู้นบอกหนึ่งล้านหนึ่งละ
ฮะ
นับหนึ่งถึงหนึ่งล้านหนึ่ง
นับหนึ่งก็นับหมายถึงว่าเราสามารถฟังเพลงนับหนึ่งวนไปหนึ่งล้านครั้งได้ครับ
นับหนึ่ง
อ่า
ใช่
ตอนนี้ยอดผ่านก็ล้านแล้วนั่นกันนะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
เพิ่งผ่านนี้มาห้าปีแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ว้า
ที่บอสเพิ่งโพสต์มาเออเราความรู้สึกเรา
อืม
remind กับการทำงานช่วงนั้นกันไหมไม่สองคน
โอ้สุดๆครับพอเห็นรูปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อืม
เอ่อก็ก็ใจหายเหมือนกันนะผมว่ามันมันก็รู้สึกว่ามันนานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ว่าห้าปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นแบบ อยู่ภูเก็ตแล้วก็ทำถ่ายทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีดีมากสนุกมากแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีมีความทรงจำอะไรกับมันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมคิดไหมว่าเราจะนับกันมายาวนานขนาดนี้เออ
เออขนาดนี้ห้าปี
ก็ก็คิดก็คิดนะครับ
เออ
ก็ก็ก็ตอนตอนตอนรู้จักกันก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวสามปีแล้วเราจะแยกย้ายเลยเลยไม่ไม่มีก็รู้สึกว่าก็ก็คิดว่าอ่า ก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่า
นะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของพีพี-บิวกิ้นเลยนะสำหรับแปลรักฉัน
ครับ
ก็ พอเราเห็นรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเหมือนห้าปีมันผ่านไปเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนยังจำบรรยากาศที่ไปถ่ายทำด้วยกันได้อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าจริงๆแบบ มันก็มันก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหมายความว่ามันก็จะมีบางทีทีมงานบางคนอะไรเงี้ยที่เราแบบก็ไม่ได้ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังร่วมทำงานด้วยกันอยู่ตลอด
มัน fulfill ขนาดไหนเวลา เออเราได้คิดย้อนกลับไปว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านมาตั้งแต่แปลรักฉันจนถึงทุกวันนี้ห้าปีที่ผ่านมา
ว่าหน้าเราก็มาไกลมากเหมือนกัน เป็นเวอร์ชันใหม่ๆไงเราหน้าแบบโตขึ้น
เอาโอเค สดใสขึ้น
เอ
ใช่สดใสขึ้น
อ มันเป็นเวอร์ชันที่ที่ดีขึ้นเอ่อ
เป็นใช
แล้วทุกคนก็เก่งกันมากขึ้นเออ
ใช่ เออแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายในห้าปีนับไม่ไหว่อะนะล้านเรื่องเลยนะ
ใช
เออ
ร้านกดเรื่อง
เยอะครับเยอะครับใช่
เออ แล้วมันก้าวผ่านมาได้ยังไงแต่ละเรื่องที่เราจะต้องแบบ fight for อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ความความความเชื่อความสู้ครับผม
เออ
เออ
อ่า
แล้วก็
ส่งซิกอะไรกันอ่ะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็ลุยลุยบู๊ผ่านไปบู๊บู๊ผ่านไปก็เป็นประสบการณ์ห้าปีนี้รู้สึกเหมือนสิบปีเลยครับ
เออได้ลองหลายๆอย่าง
ครับ
แต่พี่กิ้นก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่บอสอีกครั้งหนึ่งในนับหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นไงฮะกับการทำงานกับพี่บอสในเอ็มวีเพลงนี้
เพราะผมว่าผมว่ามันคิดถึงนะผมว่ามันคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่าตัวตัวพี่บอสเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ผมว่า สำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนที่ เปิดประตูบานใหญ่ๆให้กับเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาส ใหญ่ๆกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่ที่ ที่เราเจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงแล้วก็เราก็จะนึกถึงแบบ การทำงานร่วมกันหรืออะไรต่างๆเหมือนพอพอมาโดนพี่บอสกำกับอีกทีก็รู้สึกว่า nostalgic สุดๆอะไรเงี้ยครับ ฮะ
อ่ะ
อ่า
สุดท้าย
พี่อัปเดตอัปเดตนิดนึงเรื่อง
ก่อน
เออคอนเสิร์ตที่จะถึง
คอนเสิร์ตที่ที่กำลังจะไปที่เออ
อ่าครับผมก็วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบครับผมเอ่อพฤศจิกายนที่มาเก๊านะครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้ครับผมไปติดตามดูกันได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรหน้าๆถัดมาก็เดี๋ยว อัปเดตทาง Official ครับ
อ่ะก่อนไปค่ะบอกจะบอกให้แฟนๆเขาชื่นใจหน่อยค่ะคุณขาว่า พวกคุณขับโอเคแล้วนะคะ
หนึ่งล้านสอง
นับหนึ่ง
ต่อเลยเหรอ
นับที่
หนึ่งล้านสาม
เออ
อ่าไหนพูดสิคะ
เออ
หนึ่งล้านสี่ครับ
ก็ยังมีหนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านหกต่อไป
นับห้าล้านหกต่อไป
อันนี้
เขาดีเขาดี
เรื่อย
หมายถึงว่าความหมายมันคืออะไร
กันแล้วเขาดีกันแล้ว
ๆความหมายมันคือยังนับ
นะหมายถึงว่า
ยัง
กันต่อไป
อ๋
ยังนับไป
อ่
เรื่อยๆ
เรื่อย
อ
นับไปด้วย
า
ๆการนับไปด้วย
กัน
อ่า
ดีกันแล้วจริงเหรอ
กัน
โอเคโอเค ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ
โอ้ย
ขอนิ้วก้อยด้วยกันได้ไหม
ขอนิ้วก้อยขอนิ้วก้อยเออ
อ่าฮะ
บิวกิน
มาขอขอขอบคุณด้วยเออ
อันนี้ก่อนนี้ก่อนอ่า
แล้วทำไมไม่เกี่ยวกันล่ะลูก
เกี่ยวกัน
อันนี้อ่ะ
โอเคโอเค
เออเกี่ยวกัน
อ่าอ่า
โอเคนะ นี่แหละ
เออนี่แหละเออ
ขอบคุณครับ